อยากปังเร็วขึ้นต้องใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินด้วยนะคะ หลายคนนะคะ รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน เอ๊ะทำไมคุณพิน สามสี่ เดือนแล้วถึงจะเห็นผลนะคะ วันนี้ใครนะคะที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้ว ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินด้วยนะคะ จะมีความลับหนึ่งค่ะที่คุณคาเมดะจูนิชิโร่เจ้าของหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ได้เคยพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้ถ้าชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะทำยังไง ติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน ให้ใช้ความลับของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ในวันเกิด เกิดวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์ เกิดวันอังคารเปลี่ยนวันอังคาร ซึ่งพินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนี้ จะมีทั้งศาสตร์ญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ถ้าพูดถึงศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ชินแสและท่านก็เคยพูดไว้นะคะ ถ้าวันนี้อยากมีโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม เข้ามาเร็วขึ้นกว่าเดิม หรือหลายคนที่รับงานใหม่นะคะ อยากมีโอกาสช่องทางของเงินก้อนใหม่เข้ามานะคะ ให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน ซึ่งกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินด้วยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์นะคะ รุ่นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นใบสั้นนะคะ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ใบสั้นจะเป็นรูปแบบพับนะคะ ซึ่งแบบพับนี้นะคะ ก็จะมีพุทธคุณให้ครบเลยนะคะ หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียานำโชค มีเครื่องรางดึงดูดเงินให้เหมือนกันนะคะ